สวัสดีครับสำหรับใครที่ตอนนี้นะครับกำลังเล่นเกม Dead Space Remake 2023 อยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มี trick เจ๋งๆมาฝากนะครับ โดยเป็น trick ที่ save กระสุนปืนนะครับ โดยที่เราจะไม่ต้องยิง ใน บางจังหวะ โดยเวลาเราเจอ 1 ตัวหรือ 2 ตัวนะครับ ก็คือให้อย่างแรกให้เรายิง stasis ใส่ไปก่อนเลยครับ พอมันชะลอปั๊บให้เราวิ่งไปด้านหลังนะครับ แล้วกระทืบตรงขาครับ ด้านหลังหรือด้านข้างก็ได้ครับ กระทืบขา แนะนำว่าให้กระทืบช่วงขานะครับ เพราะมันจะตายง่ายมากครับนะครับ เราก็จะไม่ต้องเปลืองกระสุน 5-6 นัด อันนี้มันเป็นโหมด hard นะครับ ถ้าโหมด hard มันจะค่อนข้างเปลืองกระสุนมากครับ เดี๋ยวดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ นะพอมันโผล่มาปั๊บยิง stasis ใส่ครับ ให้มีพื้นที่ในการวิ่งให้เราด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งติดครับ จากนั้นก็กระทืบ อันนี้ผมกระทืบภาพเลย กระทืบด้านหน้าก็ได้ครับ แต่จริงๆกระทืบด้านหลังมันจะดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับ เนี่ยครับยิง stasis ใส่ครับแล้วอ้อมไปด้านหลังครับ แล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบส้นตีนครับส้นตีนพิทักษ์โลกกระทืบไปเลยครับ แค่นี้แหละครับ ก็จะเป็นการ save กระสุนเราไปได้ตั้งเท่าไหร่นะครับ3ตัวปกติถ้าเรา3ตัวเราต้องยิงเกือบ20กว่านัดนะครับ อันนี้ save ได้เยอะมากๆครับ ก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ